สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่โตออโต้คาร์สาขานิตินะครับ ผมจะมาทำการสัมภาษณ์ลูกค้าที่มาซื้อรถกับเรานะครับ จะถามว่าเหตุผลที่พี่เขาตัดสินใจซื้อเนี่ยเพราะอะไรนะครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญด้านนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ ไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อกวางค่ะ
พี่กวางใช่ไหมครับผมวันนี้พี่กวางมาซื้อรถอะไรกับโตออโต้คาร์ครับพี่
ใช่ค่ะ Toyota Yaris ค่ะ
Toyota Yaris ใช่ไหมครับมาซื้อกับเซลล์ท่านไหนครับ
ใช่ค่ะ พี่เช็คค่ะ
พี่เช็คใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่กวางรู้จักโตออโต้คาร์ได้ยังไงครับพี่
ตอนแรกๆก็รู้จักจาก Facebook อะค่ะ
Facebook ดูจากเพจมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเพจเป็นเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์นะครับผม
ในเพจใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพี่กวางเนี่ยมากี่ครั้งแล้วครับพี่
มาครั้งเดียวค่ะ
มาครั้งเดียวเราก็ตัดสินใจซื้อได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำไมล่ะครับทำไมถึงตัดสินใจซื้อ
รถสวยค่ะสภาพดี
รถสวย โอ้โอเคครับ
ทำให้เราตัดสินใจได้มากขึ้น
แล้วในเรื่องการบริการล่ะครับ
บริการดีค่ะเซลล์เป็นกันเองแล้วก็พูดจาดีค่ะ
ก็คือบริการดีรถสวยคือรวมๆแล้วทำให้เรา
ใช่ happy ใช่ค่ะ
happy โอเคพี่ผมขอถามหน่อยถ้ามีโอกาสครั้งต่อไปคันต่อไปพี่มีโอกาสจะกลับมาซื้อกับโตโต้คาร์ไหมพี่
แน่นอนค่ะ
โอ้ขอบคุณล่วงหน้าครับผม
ใช่
และอย่างสุดท้ายนะครับเป็นแบบประเมินง่ายๆครับผมถ้าพี่กวางประทับใจในการบริการของเซลล์เช็คหรือพนักงานโตโต้คาร์นะพี่ผมรบกวนพี่กวางกดไลค์หน่อยหลังจากที่ผมนับ1 2 3นะพี่นะ
ได้ค่ะ
โอเคแต่ถ้าพี่กวางไม่ประทับใจพี่ก็ยืนเฉยๆได้เลย
ได้
ครับพี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่เช็คจะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาพี่กวางหรือเปล่านะครับผมโอเค1 2ครับ3ครับผม โอเคครับพี่กวางขอบคุณมากครับวันนี้ก็รับรถไปก็ขอให้พี่กวางมีความสุขและความเจริญตลอดไปนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ